สวัสดีครับ อืม วันนี้
โอ้เราไปนี่
วันนี้ผมมา วันนี้ผมหยุดงาน ผมมาสอบ คือ ผมได้ทำงานช่างมาสักพักหนึ่งละ ผมรู้สึกว่าผม ผมอยากมีใบ license ของช่างของที่นี่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่ามาลองสอบดู เพราะว่า ที่นี่มันจำเป็นที่จะต้องใช้ใบ license ในการที่จะเป็นช่าง ตอนนี้ที่ผมที่ผมทำงานอยู่คือผมเป็นแค่ลูกน้องเขา มันอาจจะไม่ต้องจำเป็นที่ต้องใช้นะ แต่ถ้าในในอนาคต เพื่อความก้าวหน้าของในอาชีพนี้คือผมต้องมีนะ ผมก็เลยเลือกที่จะมาทำ แล้วผมก็เรื่องภาษาผมก็ยังไม่ได้ อ่านออกเขียนไม่ได้แต่ผมคิดว่า มันน่าจะมี คำบางคำที่ผมรู้ในศัพท์ช่างเลยนะครับ มันอาจจะช่วยผมได้ ผมก็เลยตัดสินใจมาสอบ ทำใบ inspection ก่อน เป็น เป็นใบแรกของที่ที่ พวกทำงานช่างต้องมีนะครับ
Inspection คืออะไร
inspection ก็คือเหมือนผู้เหมือนว่าเป็นคนที่จะคอยตรวจรถที่จะไปต่อภาษีให้กับทางรัฐอะไรเงี้ย
เช็คสภาพรถยนต์
เช็คสภาพรถทั้งหมดว่าพร้อมใช้งานในปีหน้าไหมหรือว่าอะไรไหมอะไรเงี้ย คือเรื่องพวกนี้ ก็เลยตัดสินใจมาสอบ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ผลสอบของผมจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าเตรียมตัวก็ไม่ค่อยได้ดีไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่คือ ผมอ่ะ ส่วนใหญ่ผมอ่ะทำอะไรแม้นคือการตั้งศูนย์ ผมจะอยู่กับช่วงเนี้ย พวกนี้เยอะมากที่สุด แต่การเริ่มต้นมันต้องไปสอบอันนี้ก่อน ผมก็เลยต้องมาสอบอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมค่อยจะไปต้องไปสอบอีกใบหนึ่ง แต่เอาใบนี้ให้ได้ก่อน ถ้าใบนี้ได้ก็ทุกอย่างก็ฉลุยแล้ว เดี๋ยวไง
อันนี้เรามาที่ ดี พี เอส
ใช่ ตอนนี้ผมก็ได้ลงทะเบียนเรียน กับที่ ดี พี เอส ของทางรัฐนะครับ เสียค่าเรียน คนละ ยี่สิบห้า เหรียญ อันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า <laughs> ว่าผลสอบของผมมันจะเป็นยังไงนะ กับการสอบครั้งแรก
สอบกี่ข้อคะ ห้าสิบข้อ
สอบ ห้าสิบ ข้อ
ผิดได้สิบข้อ
ผิดได้ สิบข้อ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า มันผลมันจะเป็นยังไง
อันนี้คือสถานที่สอบของเรา มีคนมารอสอบ ส่วนมากก็น่าจะเป็นพวกช่างเนาะ ดูจากการแต่งตัวแล้วอ่ะ
ใช่น่าจะช่างหมดเลย
อืม
ดูได้ที่มือ เพราะมือก็จะดำกันทุกคนนะ
จะเปื้อนๆดำๆนะ
มือเปื้อนๆดำๆไม่มีใครมือสะอาดนะเป็นช่าง
นี่ เขานัดเราไว้สิบโมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งเหลือสามนาทีเดี๋ยวเขาคงเรียกมา
อันนี้เราต้องเข้าแล้ว อืม
Hi
เฮ้ยเฮ้ย
Hi you <laughs> คุณ
อ่ะ
ของที่นี่นะครับ เรื่องการไปติดต่อเอกสารหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับพวก พวก พวกเขาเรียกว่าอะไรข้าราชการราชการอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ซีเรียสกับเรื่องการแต่งตัวเลยนะ
ราชการ
คือดูได้ผมแบบ ก็ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น ตามตามสไตล์ผมเลย คือที่นี่คือใครจะแต่งตัวยังไงเป็นยังไงก็มาได้แต่เขาวัดกันตรงที่ว่าคุณน่ะสอบผ่านหรือไม่ผ่านเท่านั้นแหละ ถ้าคุณสอบผ่านก็คือคุณผ่านเขาไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องการแต่งตัวเลยในทีนี้นะครับ คือแต่ละคนเขาก็ใส่ขาสั้นใส่ขายาวคือสไตล์ใครสไตล์มัน ง่ายๆอ่ะผมว่ามันโอเคนะ
อืม
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
อันนี้ อันนี้คือบรรยากาศในห้องสอบ ก็สอบห้าสิบข้อ ตอนนี้ออกมาแล้ว
เฮ้ย
เป็นไงคะ
ห้าสิบข้อห้าสิบข้อ สอบผิดได้สิบข้อ แต่สอบทำได้สามสิบข้อ
<laughs>
ผิดไปยี่สิบข้อ
อาทิตย์หน้ากลับมาใหม่
นี่อ่านภาษาอังกฤษล้วนๆ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ เพราะว่าตอนแรกผมอ่ะ ผมก็ไม่ได้ ผมก็เตรียมตัวมาในระดับหนึ่งแหละ กับ กับ กับการที่จะต้องมาสอบ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เตรียมตัวนะ ผมก็เตรียมตัวมาแล้ว ผมก็ ให้เพื่อนที่ทำงานอ่ะ คอยเทรนให้ผม
แต่คืนนั้นมีคนอ่านให้ไง
เขา ใช่ อันนั้นเขาจะอ่านให้ฟังแล้วก็ผม ผมก็มาสอบ เขาบอกว่า ผมมาตอบได้ ผมตอบได้ ถ้าผมรู้คือรู้โจทย์อะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า ยูไปสอบได้แล้ว ยูไงยูก็สอบผ่าน มันง่ายมาก มันง่ายมาก เขาบอกมันง่ายมาก <laughs> แต่พอมาจริงๆนี่มันไม่ได้ง่ายแบบที่เขาพูดเลย แต่อย่างว่ามันคือภาษาเขาอ่ะ มันไม่ใช่เป็นภาษาไทยเนี่ย
คือถ้ารู้ถ้าคุณน่ะรู้ความหมายว่าอันเนี้ยถามว่าอะไรอ่ะ
ใช่ตีโจทย์ได้
ตีโจทย์ได้คุณก็จะตอบได้แต่ทีเนี้ยพอเราอ่านเราไม่รู้ว่าเขาถามว่าอะไร
ใช่
ยังไงเนี้ยมันก็จะสับสน มันก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเขาให้ไปแบบ ถามอะไรกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ไม่เป็นไรก็เป็นแค่แบบเออลองมาแล้วคราวหน้าเราก็รู้แล้วว่าต้องแก้ไขเรื่องอะไร
นั่นแหละ แต่อย่างน้อย ผมก็เลยครึ่งนะ ผมก็ได้ตั้งสามสิบนะห้าสิบผมได้สามสิบกับภาษาอังกฤษไม่ได้ที่จะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องตีโจทย์ไม่ค่อยได้
แต่ก็คร่าวๆเอา
คร่าวๆเอาไม่เป็นไร ลอง ใหม่ได้ ผิดครั้งแรก ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งที่ครั้งต่อไปค่อยว่ากัน <laughs> สรุปไปมาผิดหนักกว่าเดิมอีกอย่างนี้ เดี๋ยวดูครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะกลับมาสอบอีก เขานัดอีกหนึ่งอาทิตย์ให้กลับมา สอบใหม่ เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกรอบ ไปเดี๋ยวไว้ดูกัน
แล้วเขาถามประมาณไหนมั่ง
เขาก็ถามเกี่ยวกับเอ่อ ข้อสอบมันจะมีมันจะมีแต่ละคนมันได้ไม่เหมือนกันนะมันก็มีข้อสอบ A B C นั่นแหละเหมือนที่ในห้องสอบที่ถ่ายให้ดูว่าในห้องสอบที่มันเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ข้อสอบในในข้อสอบนั้นน่ะ มันจะ เขาถามเกี่ยวกับข้อกฎหมายอ่ะ ในความคิดผมอ่ะมันไม่ได้ถามอะไรที่มันยากเกินที่ถ้าเรารู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายทั้งหมดอ่ะ ข้อกฎหมายเกี่ยวกับที่เป็นการ safety ของระบบรถที่จะต้องเอามาวิ่งอยู่ในบนถนนอ่ะมันต้องมี มันต้องมีระยะเบรกเท่าไหร่ตามข้อกฎหมาย อ่าไฟหน้าต้องสูงเท่าไหร่ไฟหรี่ต้องมีระดับความสูงเท่าไหร่ ถ้าเราตอบเนี่ยมันจะถามอยู่แค่เนี้ยแล้วเขาก็จะถามว่า ระยะเบรกเท่าไหร่การทำ inspection เริ่มแรกเราต้องเช็คอะไรก่อนอะไรเงี้ยมันก็จะถามอะไรพวกเกี่ยวกับพวกเนี้ยพวกที่เราต้องใช้ใน ในใน ในการ safety รถที่เราจะต้องเอามาไว้วิ่งบนท้องถนนแล้วก็ก็ถามว่า ระยะปีเริ่มแรกของการทำ inspection มันต้องอยู่ปีไหนถึงปีไหนอะไรอย่างเงี้ย
นั่นมันรู้นะ
ใช่อันนี้เหมือนรู้อันนี้คือ
<laughs> รู้แต่ไม่ผ่าน
รู้แต่ทำไมไม่ผ่านเพราะว่า คือถ้ามีคนแปลถ้ามีคนอ่านให้ผมอ่ะ
เพราะว่ามันมีโจทย์ A B C D เราอะแปลทั้งหมด A B C D อะไม่ได้ใช่ไหมเราไม่เข้าใจว่าสรุปว่ามันยังไง
ใช่ สำหรับผมนะอันนี้มันคือสำหรับผมนะ
มันมีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถโรงเรียน มีทั้งรถ truck รถ
ใช่รถใหญ่
รถใหญ่ รถเทรลเลอร์ รถเอ่อ รถบ้าน
ๆมันคือทั้งหมดอะที่ที่ที่จะต้อง
อืม
ต้องรู้อะไรเงี้ยของมอไซค์ต้องเขามีกฎอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่เขาจะถามแบบพื้นๆเป็นรถ ส่วนใหญ่จะเป็นรถยนต์ รถเล็กมากกว่าอะไรเงี้ย
แต่ละแต่แต่ละเอ่อ
แต่ละการสอบ
ข้อสอบแต่ละชุดอะมันมันก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ของผมมันจะเจอพวก ถ้าอันนี้อันเหมือนว่าถ้ามีอะไรรั่วตรงนี้น้ำมันรั่วตรงนี้อะไรตรงนั้น คุณจะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณจะตรวจไหมหรืออะไรเขาไม่ได้ถามอะไรยากอ่ะ
มันจะมีแบบว่าผ่านกับว่าให้กลับไปแก้ไข
ใช่
อืมแล้วก็
เหมือนไฟหน้าไม่ติด ให้ผ่านไหม
อืม
ไฟหรี่ไม่ติดให้ผ่านไหมอ่าผ่านหรือไม่ผ่าน ก็จะมีบาง choice มันก็จะมี A B C คือถูกหรือผิด ถูกหรือผิดแค่นั้น บางข้อมันก็จะมีแบบนี้นะครับ มันก็จะถามเกี่ยวกับข้อกฎหมายอ่ะ ง่ายๆเลย ข้อกฎหมายถ้าเราเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจรู้เรื่องข้อกฎหมายที่นี่ทั้งหมดนะ เกี่ยวกับการทำ inspection หรือการทำ ตรวจสภาพรถ
ไฟข้างหลังอ่ะมันต้องเป็นไฟ
ง่ายๆก็คือตลอบ้านเราอ่ะถ้าเป็นที่ไทยก็คือเราเข้าไปตรวจตลออ่ะ ตลออ่ะก็คือการตรวจสภาพรถก่อนที่จะไปต่อภาษีนั่นแหละครับ เหมือนกันเลย การทำแบบนั้นอ่ะ เนี่ยคือผมมาเอาใบ license นั้นอ่ะ
อืม
อืม แต่ผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่เคยทำที่ไทยนะว่าที่ไทยมันเป็นยังไงแต่เนี่ย คือการเริ่มที่จะเป็นช่างอ่ะ ต้องมีอันนี้ก่อน ที่จะก้าว อ่ะพูดง่ายๆคือ ถ้าถ้าจะต้องการที่จะเปิดอู่คุณต้องมีใบเนี้ย ในอันนี้ผมไม่รู้นะว่าว่าอะไร ที่ที่รัฐอื่นหรือที่ไหนแตกต่างกันยังไง ผมไม่รู้แต่คือที่เนี่ย ถ้า คุณจะเปิดอู่เริ่มต้นที่จะต้องทำอะไรเนี้ย คุณต้องมีใบอันนี้ เพื่อจะประกอบวิชาชีพของคุณได้เลย
ไม่ ไม่แต่จริงๆอ่ะบางอู่ถ้าเขาไม่ไม่ทำ inspection อ่ะเขาก็ไม่จำเป็นต้องมี license นี้เพราะบางอู่เขาก็จะซ่อมแค่เครื่องอย่างเดียวเขาไม่ตรวจ
อืม แต่แต่ถ้าซ่อมเครื่องอ่ะ
สภาพ
เป็น license ที่สอบยากมากกว่านี้
ใช่มันจะจะอีก license หนึ่ง
ละเอียดมากกว่านี้มันจะเป็นอีก license คือที่เนี่ยนะครับ ผมจะพูดให้ฟังคือ license แต่ละ license อ่ะ จะมีมีมีข้อจำกัดของแต่ละข้อ การทำเครื่องก็จะเป็น license หนึ่ง การยกเครื่อง หรือว่า overhaul เครื่องเนี่ยก็จะเป็นอีก license หนึ่ง alignment ทางการทำตั้งศูนย์ช่วงล่างก็จะเป็นอีก license หนึ่ง การทำแอร์รถก็จะเป็นอีก license หนึ่ง คือมันแยกมันแยกออกมาเยอะเยอะมากหลาย license มากเลยนะ คืออาชีพ แต่ละอาชีพหรือว่าการเปิดอู่แต่ละอู่มันต้องมีพวกเนี้ย
ถ้าจะทำให้ถูกต้องก็คือ
ใช่
In a quarter mile, turn left onto Northwest Freeway.
คือ ต้องมีแต่ว่า บางคนเขาก็ไม่มีหรอกแต่ว่ามันเราอยากจะจะทำให้มันถูกต้องเผื่อว่าเราจะเปิดอูหรือว่า
ใช่เพื่อในเพื่อในอนาคตของผมเองคือผมวางแผนในอนาคตของผมว่า
เราใช่
สักวันหนึ่งผมต้องก้าวหน้าผมต้องโตอ่ะ การที่จะก้าวหน้าจะต้องโตผมก็ต้องมีพวกนี้ เอาไว้ คือหนึ่งคือถ้าผมไม่ได้ไม่ได้ไปเปิดอู่ผมไปที่อื่นไปสมัครงานที่อื่นโอเคฉันมีใบ license นี้นะฉันทำฉันได้สามารถสอบผ่านอันนี้มาฉันมี license นี้เราสามารถที่จะ ดึงค่าจ้างของตัวเราเองขึ้นมาได้ คือมันจะทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีโปรไฟล์
เออ มันมีโปรไฟล์ว่าแบบเฮ้ย คนนี้มีการันตีแล้วอะไรเงี้ย เขาไปสอบผ่านเขามีอะไร เพราะว่าที่เนี่ยถ้าคุณจะต้องทำรถหรือว่าอะไรคุณต้องมี license
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ใครก็จะไปสอบได้นะเพราะว่าเวลาเราสอบไปเออมันจะมีสอบอยู่สาม น่าจะเป็นสาม step แต่พอเราสอบไป
ใช่
step สุดท้ายแล้วอ่ะ เจ้าหน้าที่เขาจะให้ทางที่ทำงาน
ใช่
confirm
แบบนี้เดี๋ยวก็ดูต่อไป ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ ฝากติดตามว่าผมจะสอบผ่าน ผมจะสอบเอาใบ license เนี้ย สอบผ่านเนี่ย กี่ครั้งผมถึงจะสอบผ่าน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันกี่ครั้งนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยครับขอบคุณครับ